เวลาเครื่องบินชนก้อนเมฆที่เลยเป็นแบบนี้
เอาไปที่น้ำบอล
อุ้ย
เออ
นั่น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 
<laughs>
ไส้จะหลุดออกมา
อ๋ออันนี้เหรอที่เรียกเสียวไส้เหรอ
ใช่ ก็มันเมื่อกี้มันวิวอย่างนี้ก็
เอาละลงแล้ว
ว้าวสวยจัง
ลงแล้ว
ปลาปะปะ ปลาปะปะ โอ้เสียวไส้
อาจจะน้ำแร่ก็ได้ ถ้าน้ำแร่ จะคนละรสชาติกับ
อ้าวลงแล้วเหรอไวจัง แตะแล้วแตะแล้ว
โอ้ โอ้เบรกใหญ่เลยเห็นว่า
อืม มันจะแปลงร่างไม่ได้
And other portable electronic devices remain off until the doors are open. Do remember to remove your personal belongings from your seat pocket and take care when opening the overhead compartment. If you need assistance at the airport, please approach our ground staff after disembarkation.
ไม่แต่ สิงคโปร์แอร์ไลน์ทั้งนั้นเลย จริงสินะก็
If you are continuing your journey on another Singapore Airlines flight, the boarding gate for your flight will close ten minutes before the scheduled departure time.
ประเทศ สิงคโปร์นี่นา
Do also note the restrictions on the carriage of liquids, aerosols and gels items in hand luggage on all flights departing from Singapore Changi Airport. Thank you for flying Singapore Airlines, a member of Star Alliance.
ตอนนี้ เครื่องบินจอดแล้วนะครับ เด็กๆกำลังจะลง
ไปเลยมั้ง สิงคโปร์ไม่มีใครคอสเพลย์ มาเล่น
อ่าไปแล้วครับ
มาร้องเพลงที่คอสเพลย์ในสิงคโปร์นี้ได้ไง
Thank you. ทำอะไรจ๊ะ ไปไป
ไปไปไป ขับรถไปก็ได้ไม่มีใครด่าหรอก
ไปไปเดินมาเดินมาลูก
อาจารย์
ตอนนี้เราอยู่ที่ Terminal สาม
เดี๋ยวเราต้องไปนั่งไปเทอร์ Terminal สอง อ่ะลงคนก่อน
อ่ะอยู่เป็นกลุ่มกันลูก
อายุเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่ กลุ่มหนึ่งอยู่ทางนี้
กลุ่มสองทางไหน
สองสามสี่
มันห่างกันเป็นวาเลยนะ
สี่เดียว ฮาลา
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล กาก่อน
ตอนนี้สิบเกือบเที่ยง นะครับ เด็กๆต้องตั้งเวลาใหม่นะลูก มันจะบวกมาชั่วโมงหนึ่ง
พาสปอร์ตยังอยู่ แล้วพาสปอร์ตมันจะหายไปได้ไงเราเก็บเอาไว้ สิบเอ็ดโมงห้าสิบสาม
ก็
ที่บ้านเราก็สิบเอ็ดโมงห้าสิบสามสิบโมงห้าสาม
เด็กๆมาเข้าห้องน้ำครับ ห้องน้ำเขาสะอาดสะอ้านใน Terminal สามที่เขาทำมา น่ารักดีครับ มีรูปแมงวันติดอยู่ด้วย มันมีเอกสารเนี่ยครับ เราต้องช่วย กันกรอกให้เด็ก ครับช่วงนี้ก็รอเราก็นั่ง พักอยู่ตรงนี้ก่อน นะครับ บางคนก็ไปเข้าห้องน้ำคอยแป๊บนึง อ่าตอนนี้ เราเป็นกรุ๊ปสุดท้ายเลยนะครับ เอาคอยไว้แป๊บนึงลูก รอเพื่อนๆก่อน มีเจ้าหน้าที่ที่นี่เขาใจดีเนี่ยเขาเอากระเป๋าลงให้เราหมดเลย นัดเอาเอาพาสปอร์ตไหมคุณแหลมลูก เนื่องจากว่าเด็กๆอะครับก็ก็ไม่วุ่นวายอะไรเพราะว่าทาง สิงคโปร์เนี่ยเขาน่ารักเขาเอากระเป๋ามาวางไว้ให้ เพียงแต่ว่าเรื่องของการกรอกเอกสารเนี่ยก็ใช้เวลาหน่อยทั้งหมดมันสี่สิบเก้าคนนะครับ ก็ใช้เวลา กว่าจะรวบรวมว่าเขาจะเข้าห้องน้ำได้นะครับ เราก็เริ่มฝึกภาษาอังกฤษกันแล้วนะ ภาษาอังกฤษไม่ต้องอายลูกพูดผิดผิดถูกถูกพูดไปเถอะขอให้พูดออกมาเดี๋ยวเขาเข้าใจเองอ่ะเดินตามมาหนึ่งกับสองไปลูก แล้วเหลืออีกสองอันของใครอ่ะ ไม่ใช่ของเราใช่ไหม เช็คดู ไม่ไม่ไม่มีของเราใช่ไหมลูก พี่อ๋อยก็เป็นเจ้าหน้าที่ คนไทยนะครับมาปุ๊บแล้วก็ เด็กๆเรากำลังจะไป
อย่าลืมนะเจอกล้องแหลมโบกมือให้ยิ้มให้ด้วยทักทายกล้องเลยนะครับ ไม่ได้โบกมืออย่างเดียวแล้วไม่ยิ้มหลบหน้านี่หลบหน้าเลย
ไอ้จิ๋วแก๊งทิ้งมันดีกว่าเว้ยทุกคนหนีแก๊งกว่า อ่ามีรถโค้ชนะครับมารับเรา อ่าส่งกระเป๋าให้พี่แล้วขึ้นไปนั่งบนรถเลยครับ ต้องกดลูกต้องกดครับ
แต่บอกว่าตินไปโคตรใหญ่เลย
อ่าอย่าอย่านั่งซ้อนกันนะกฎหมายเขากำหนดว่าหนึ่ง seat one seat one person แปลว่าหนึ่งที่นั่งหนึ่งคน นะครับอย่านั่งซ้อนกันนะครับผิดกฎหมายไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะถูกจับทั้งหมด นะอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปทานทานอาหารก่อนค่อยไปลงเรือนะครับชมเมืองแล้วก็จะไปดูเมอร์ไลออนที่เป็นสัญลักษณ์ของสิงคโปร์ นะครับวันนี้เดี๋ยวให้กินกิน
ถูกปากเอ่อนิดหน่อยแบบกินเข้าไปก็ขึ้นกระเพาะเพราะฉะนั้นเราไปรับประทานอาหารกลางวันเต็มที่กันก็ที่ร้านอาหารจีนนะคะชื่อร้าน State Chinese ยู ไอ ซี Building นะคะซึ่งตั้งอยู่ กลางเมืองเลยนะคะกลางประเทศของสิงคโปร์สิงคโปร์เป็นประเทศที่สะอาดแล้วก็ ความปลอดภัยสูงนะคะ เรียกว่าปลอดภัยมากทีเดียว ก็ อันนี้ยังอยู่ในเขตของสนามบินสนามบินนี้ชื่ออะไรคะจำได้ไหมคะ
เชียงอะไรเชียงเชียงอะไร
เชียงฉาง
กันเชียงมั้ง
เชียงโอ้หิวข้าวแล้วสิ เขาเรียกว่าชังงีนะคะชังงี